ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ดวงชะตาในเดือนตุลาคม 2568 เดือนที่ดาวพฤหัสนะครับย้ายตำแหน่ง ไปอยู่ในตำแหน่งมหาอุดแล้วโยกหน้าชาวลัคนาราศีพฤษภ เท่านั้นยังไม่พอดาวเกตดาวบุญย้ายมาทับลัคนาราศีพฤษภร่วมอยู่กับดาวมนุษย์อยู่ นะ ดาวราหูและดาวเสาร์ยังคงอยู่ในภพที่10คือภพลอยกลางฟ้าในเรือนกัมมะในเรือนการงาน ตุลาคมชาวลัคนาราศีพฤษภคุณจะมีข่าวดีและโชคดีในเรื่องของการงาน มีความคิดริเริ่มใหม่ๆไอเดียใหม่ๆ เป็นเดือนที่พิเศษเป็นเดือนที่ดีมากในเรื่องการงานขอพยากรณ์ว่าจะประสบ ความสำเร็จในเรื่องการงานไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งที่คุณรู้สึกพอใจ มีโอกาสจะได้เงิน มีโอกาสจะได้เงินพิเศษมีโอกาสจะได้เกี่ยวเรื่องของที่ดินที่ทางบางคนอาจจะได้ที่ดินหรือไปซื้ออะไรใหม่ๆเช่นคอนโดหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ แล้วก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วก็จะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อในทุกๆรูปแบบ ชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับวันที่1ถึงวันที่5วันที่6ถึงวันที่10ช่วงนั้นทำอะไรก็เหมาะเจาะดีเหลือเกิน มีความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ เดินทางแล้วได้เงิน นะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังอย่าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น ใครเดือดร้อนอะไรมาก็ไปแก้กันเอาเองไม่ต้องไปยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือนะครับต้อง พยายามนะครับอย่าเอาตัวเองไปพัวพันกับเรื่องยุ่งๆของใครเพราะว่า มันจะทำให้คุณเองวุ่นวายภายหลัง แต่อย่างไรก็ตามก็ถือได้ว่าในช่วงเดือนตุลาคมยังเป็นช่วงเดือนที่ดี ของชาวลัคนาราศีพฤษภในเรื่องของการเงินอย่างแน่นอน บางคนได้เยอะกว่านั้นอีกครับเช่น โชคดีได้ลาภลอยหรือได้มรดกอะไรอย่างนี้ครับนะฮะ ชาวลัคนาราศีพฤษภดวงชะตาของคุณในเดือนตุลาคม นอกจากเรื่องการเงินที่ผมบอกว่าดีและเรื่องของการงานแล้วอีกอย่างหนึ่งเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณเองนั้นได้ศึกษาหาวิชาความรู้ใหม่ๆมีสิ่งใหม่ๆที่อยากจะเข้าไปทำทำแล้วมีความสำเร็จทำแล้วมีความรู้สึก แฮปปี้ บางคนได้เรียนรู้ในศาสตร์ใหม่ๆที่เอาไปใช้เป็นการหาเงินหาทองได้อย่างดีนี่กระมังครับผมถึงบอกว่าดาวพฤหัสเดินไปอยู่มหาอุดในตำแหน่งโยกหน้าชาวลัคนาราศีพฤษภจึงได้รับเรื่องที่ดีประการราชนี้ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นต้องถือได้ว่านะครับมัน ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเดินเข้าเกษตราธิบดี นะครับแต่ก็สัมพันธ์อยู่กับดาวมฤตยูมันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเรื่องดีก็คือว่าคุณมีความรู้สึกได้ถึง ความมั่นคงทางจิตใจในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม นะครับส่วนนะครับเรื่องที่ไม่ค่อยโอเคนักคือคุณจะไม่ค่อยได้เจอกับคนรักคู่ครองบางคนต้องอยู่กันแบบไปไปมามาบางคนเจอกันได้ประเดี๋ยวประดาวจะด้วยเรื่องของงานหรือว่าเรื่องความจำเป็นในเรื่องอื่นใดก็ตามล้วนแล้วแต่เป็นตามคำพยากรณ์ที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ไว้ให้ฟัง ตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามดูดวงD Bright TV Bright Today นะครับในทุกช่องทางและทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงกด Subscribe ไว้เลยครับจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง จากทางเรานะครับขอให้โชคดีสวัสดีครับ